หญิงฉันสิบอกว่าตอนฉันคลอดดินแดนออกมาใหม่ๆเนาะก็มีหลายคนแอบตกใจได้ที่เห็นขนน้องบางคนก็บอกว่าเอ้าขนน้องคือขึ้นนำหน้านำตาแบบว่าน้ำเข้ามันก็บ่เท่าใดได้หญิงแต่ว่าน้ำหน้าน้ำตาน้ำหน้าผากจังซี่แหมมันเป็นปกติบ่ล่ะแม่มันก็ขึ้นหลายแท้เอาจริงๆเด้อคุณยายทองเลื่อนมาเห็นแล้วเราก็บอกว่าปกติเพราะว่าหยังติตอนเราคลอดฉันเราบอกว่าฉันน่ะยิ่งกว่าดินแดนอีกคนน่ะฉันมีฮอดนำหลังมือหญิงฉันสิบอกให้ว่ามันซุนหงอคง <laughs> ตะกี้แม่ฉันเห็นฉันที่แรกเราก็แอบตกใจคือกันว่าแบบว่าเอ้าอีนี่แม่มันเป็นผู้หญิงขนมันคือหลายแท้พะนะว่าแต่ว่าสักพักมันก็มอยออกแล้วมันก็สิแบบว่าค่อยๆหลุดออกจังซี่นะห้องดินแดนคือกันตอนคลอดใหม่ๆนี่ดำปึ๊ดเลยได้น้ำหนาน้ำตาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแบบว่าเริ่มมอยออกเริ่มหลุดออกแล้วเด้มื้อนี้ก็สิเป็นวันหยุดของคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าคุณแม่ก็ตื่นแต่เช้าคือเก่าส่วนสองพ่อลูกพุ่นค่ะเกือบแปดโมงพุ่นน่ะยังค่อยพากันตื่น <laughs> ส่วนฉันก็ตื่นมาหาล้างถ้วยล้างซ้ำตื่นมาหาเฮ็ดงานบอกงานบ้านเสร็จแล้วก็ไปหาอาบน้ำอาบในแม่นบ่แล้วฉันก็มีเวลาตะเวนขี่รถอ้อมปลวกแดงอยู่ค่ะเป็นหยังว่าติไปหาซื้อแนวที่อยากซื้อ <laughs> แนวที่อยากซื้อก็บ่มีหยังดอกพวกขนมนมเนยที่ฉันอยากกินแล้วก็กับข้าวกับน้ำที่สิซื้อมาสู่กันกินสองคนสองเฒ่าเช้านี่ล่ะแล้วก็สิไปร้านแม่และเด็กไปหาซื้อของกอกแก๊กๆของดินแดนนั่นล่ะก็มีหลายคนที่ถามหาพิกัดที่นอนแล้วก็มองที่ว่าหลังแต่งตัวอาบน้ำนั่นแหมถามว่าขอพิกัดแน่ฉันซื้อมาแต่ไสหญิงเอาจริงๆมีแต่ของน้องอัดเบิด <laughs> ฉันก็เลยบ่สามารถบอกพิกัดได้ค่ะว่าฉันซื้อมาแต่ไสเช้านี้กับข้าวของคุณพ่อคุณแม่ก็สิเป็นเมนูง่ายๆปิ้งตับไก่ข้าวจี้แล้วก็พวกปิ้งหมูปิ้งโครงไก่แค่นั้นล่ะกินซ้ำนี่ก็พอสองคนส่วนผู้ทั้งหลังผู้นั้นนอนอาปากผงาบผงาบอยู่บ่ได้หลับได้หญิงนอนฟังพ่อแม่คุยกันเด้นั่น <laughs> ถ้าเพิ่นได้ยินเสียงพ่อกับแม่คุยกันเพิ่นเอียงหูฟังดีดีเพิ่นว่าหูความพุ่นเด้เพิ่นน่ะก็มีหลายคนถามเขามาว่าปันใดสิพาน้องมิวลงมาหาน้องหรือว่าปันใดสิพาน้องไปหาเอื้อยมิวนี่ล่ะค่ะคุณพ่อหยุดยาวสามมื้อเดือนตุลานี่ล่ะค่ะกลางเดือนสิพากันกลับแล้วให้คุณพ่อกลับไปส่งแล้วก็ยังมีคนถามอีกเด้ว่าเป็นหยังคือบ่เลี้ยงอยู่นี่โลดสามเดือนน่ะเอาจริงๆยิงฉันก็คิดฮอดลูกสาวคนโตฉันคือกันเนาะฉันเอาเวลาอุดอู้อยู่ห้องนี้ไปอยู่นำลูกสาวฉันสิบ่ดีกว่าบ่ <laughs> เพราะว่าหยังติอยู่นี่ก้อนแก้วก้อนคำนั่งก็อยู่ผู้เดียวได้อยู่แหมแต่ว่าฉันนี่ติฉันก็จะอยู่นำลูกสาวคนโตฉันคือกันเนาะอันนั้นเพิ่นแฮงขี้อ้อนอยู่ซุมื้อซุมื้ออยู่เพิ่นบอกเมื่อไหร่แม่จะมาหนูนับวันรอแม่กับน้องแล้วนะพุ่นน่ะหลังจากกินข้าวเช้าแล้วประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงนี่ล่ะเฮาก็สิมุ่งหน้าไปไสว่าติก็บ่ได้ไปไสไกลดอกค่ะก็มาบ้าน ซี อี โอ คือเก่าก็ได้นัดกับน้องอัดไว้นั่นล่ะว่ามื้อนี้สิพาดินแดนมานอนเว้นนอนเล่นอยู่นี่มื้อนี้มาก็บ่ได้มีภารกิจอีหยังเลยเด้พาหลานมานอนเล่นเฮียนอัดซื่อๆจังซี่นะดินแดนอยากมานอนเล่นอยู่เทิงเขาก่อนกลับบ้านค่ะมารับลมเย็นๆอยากสิบอกว่ายามมื้อเว้นใต้ถุนเฮียนน้องอัดเย็นดีบ่คักหญิงเอ้ยขนาดเสียงคนสวนน้องอัดตัดหญ้าดังวือวืออยู่ดินแดนแห่งรับดีค่ะค่ะ <laughs> น้าอัดเพิ่นวางใดหูบ่อีก สี่ห้า วันดินแดนก็จะกลับขอนแก่นแล้วงั้นไม่ต้องกลับไปห้องหรอกอยู่นี่แหละอยู่บ้านน้าอัดนี่แหละว่าซั่นว่าเนาะเนาะลูกเนาะเพิ่นก็เกลี้ยกล่อมหลานเด้อยู่บ้านกับน้าเนาะไม่ต้องกลับหรอกเดี๋ยววันกลับขอนแก่นค่อยให้พ่อมารับที่บ้านน้าอัดทีเดียวว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ยฉันละเอ็นดูคนเฮอหลานสู่บอกเลยว่าครอบครัวนี้ก็ซ้ำเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งของฉันเลยได้มาบัดใดก็อบอุ่นบัดนั้นนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าความฮักความผูกพันที่บริสุทธิ์ใจโดยที่ว่าบ่ต้องเจอกันหลายปีแล้วก็บ่ต้องหวังผลตอบแทนบ่ต้องหวังผลประโยชน์อีหยังนำกันทั้งสิ้นจังซี่แหมคือขอให้ได้มาหากันไปมาหาสู่กันจังซี่ก็ยังดีนางบอกวางได้หูบ่แล้วดินแดนไปอยู่บ้านตั้งสามเดือนนะอาจต้องคิดถึงแน่ๆเลยเดี๋ยวนะอาจจะลอยไปหาว่าซั่นว่าสินั่งเครื่องไปหาหลานอยู่บ้านอยู่ขอนแก่น มื้อนี้ลมเย็นอย่าว่าแต่ดินแดนกะนอน ฉันกะนอนเว้นคือกันก้อนแก้วก้อนค่ำกะนอนเว้นส่วนน้องอัดนั่งเฝ้าร้านค่ะจากนั้นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งพี่ชายน้องอัดที่เพิ่นมาจากกรุงเทพพุ่นละเพิ่นก็ไปแวะตลาดลานโพนาเกลือเพราะว่าหยังตีน้องอัดบอกว่าฉันสิมาซื้อหอยแครงตัวใหญ่ๆไปถาเลยค่ะหอยแครงร้านเก่าร้านเดิมเจ้าประจำกินยามใดบ่เคยผิดหวังแน่นอนอะอะฉันหูเด้สิมีคนทวงแม่นบ่กรมอนามัยเริ่มสิมาแล้วแม่นบ่น้องดูดอย่ากินนะคะอาหารทะเลกินไม่ได้นะคะแล้วอีกอย่างหอยแครงก็ยังไม่สุกนะคะเป็นอาหารสุกๆดิบๆเป็นอันตรายต่อลูกนะคะห้ามฉันบ่ฟังดอกฉันกินไปแล้วค่ะฉันกินไปหลายตัวแล้วพร้อม <laughs> ถามว่ากินแล้วแพ้บ่บ่มีแต่ชนะถามว่ากินแล้วผิดบ่บ่ถืกอย่างเดียวถามว่ากินแล้วมีผลต่อน้ำนมบ่หลายคักตอนนี้น้ำนมนะ <laughs> จากที่ปกติปั๊มได้ข้างละสองออนตอนนี้เพิ่มมาข้างละสี่ออนแล้วค่ะไหลฟ้าฟ้าสงสัยได้กินตามใจปากยังมีความสุขถามว่ากินแล้วดินแดนเป็นอีหยังบ่มีผลต่อดินแดนบ่บ่ค่ะนอนหลับดีกินอิ่มกินหลายก็เก่าอีกกินนมนะแม่มีความสุขกับการกินลูก happy ได้กินนมแม่หลายๆแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะฉะนั้นคำว่าคาล่ำบ่มีในบทบาทการใช้ชีวิตของฉันเด็ดขาด <laughs> จังที่เขาบอกว่ากินนั่นกินนี่แล้วมันผิดกับบุญแม่นบ่แม่ยาฉันบอกวางใดหูบ่กินมันไปโลดคันมันแพ้หรือว่ามันผิดกับบุญเฮาก็จังกินยาถอนแล้วก็จะได้รู้ว่าอันนั้นเฮากินบ่ได้แต่บ่แม่นว่าท่านได้กินแต่ก็คิดว่าอันนี้ต้องผิดอันนี้ต้องแพ้แล้วมันสิกินอีหยังได้จักอย่างที่เอาในโจกโลกฟ้านี่สิมาคุ้มว่าย่านแต่มันผิดย่านแต่มันแพ้ <laughs> ฉะนั้นกินไปโลดค่ะคันมันบ่ถูกหรือมันแพ้เฮาจังค่อยเซากินแม่ยาฉันเล่าหัวสมัยใหม่เด้เราสิบ่มีเด้อสิมาปิ้งแต่หมูใส่กับเกียให้ฉันกินหลังจากกินหอยแครงไปบางสามโลนี่แหละจากนั้นเวลาประมาณเกือบสามโมงครึ่งแล้วเฮาก็สิได้ขอตัวกลับเพราะว่าหยังตีคุณพ่อก็สิมีภารกิจฟ้าวไปเตะตะกร้อคือเก่าจากนั้นเฮาก็ได้บอกน้าอาร์ตว่าเฮาสิกลับแล้วน้าอาร์ตเพิ่นก็หำฮีหำฮ้อนน้ำหลานว่าซั่นก่อนสิเมื่อนางก็สั่งให้ปลาล่นน่ะแกงหัวปีอีกแล้วเด้แกงหัวปีใส่ไก่บ้านขนาดก้อนแก้วก้อนคำเห็นเนาะอุ้ยหมอบักใหญ่นางว่าในหูบ่คือเป็นตาแซ่บเด้คือจังยามเกี่ยวเขาเลยว่าซั่นว่า <laughs> กับข้าวยามกินเช้ากินเที่ยงยามเวลาไอ้ก้อนแก้วก้อนคำไปเฮ็ดงานก็ได้กินนำน้องอัดนี่ล่ะซัวฮอดมื้อฉันกลับขอนแก่นสิลอยไปหาหลานอีกอยู่ว่าซั่นน้องอัดว่า <laughs>